เกี่ยวสัญญาณไม่ว่าจะเป็นวิทยุชุมชน หรือว่าโทรทัศน์ก็ ผมอนุญาตครับ <laughs> ไม่มีปัญหาไม่สงวนลิขสิทธิ์ฮะเชิญนะฮะแต่ก่อนจะถึงโอกาสนั้น ผมมีให้พี่น้องได้ฟังอะไรนิดหน่อยพร้อมน้องหญิงด้วยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวฟังกันนะครับ
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่ เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชร ต้องมาตอกา น้ำตาเร็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำ น้องไม่จำไว้มั่ง อยากไปลองเพลินกับเงินทางพี่แอรักจริง กลับชิงช้างต้องมานั่ง ทำใจ ติว่าพี่จน เจ้าจอนนี้ แล้วแต่ที่เป็นไง เขาลอกเขาชม จนสองมาหรือไทยเขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงอะไร มันสะใจ ไม่น้อย
คือน้องหญิงคงยังไม่เกิดทันไหมเพลงนี้เป็นเพลง
เคยได้ฟังค่ะ
ของศรเพชรศรสุพรรณนะขอบคุณนะฮะที่
ค่ะ
เป็นเนื้อเพลงที่มีความหมาย ผม <coughs> ที่เอาตรงนี้มาพูดเนี่ยเอามาให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยคือไปโดนเขาหลอกอีกแล้วนะฮะ ก็คือก็จะต้องพูดกับการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปรับครม.วันนี้ที่เรากำลังนั่งพูดอยู่เนี่ย พระบรมราชโองการยังไม่ลงมายังอยู่ในการทูลขั้นตอนในการทูลเกล้า เมื่อเช้าก็ดี เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหรือเมื่อวานก็ดีเนี่ย2 วันติดๆกันหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้า3หมวดวิเคราะห์หน้า3หน้าใหญ่นะฮะ ก็ได้พูดถึงผมนะฮะว่ากับตู่ในหน้า3ไทยรัฐเกี่ยวกับว่า ความรู้สึกของคุณจตุพร คือคุณจตุพรเองที่ผ่านมาที่ผมรู้จักต้องทำความเข้าใจว่า30 ปีเป็นอย่างน้อยที่เราได้รู้จักคุ้นเคยมาในฐานะเพื่อนร่วมรบพี่น้องร่วมรบกันนะ ก็เป็นเวลามานาน ผมเองอาจจะไม่ได้อยู่ในแถวหน้าหรือมี มิตรรักแฟนเพลงคนที่ศรัทธา มากเท่าตุพรซึ่งคุณจตุพรจะเป็นประหนึ่ง เขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกอะไรนะฮะเป็นศูนย์รวมแห่งจิตศรัทธาของพี่น้องมวลชนเสื้อแดง แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึงประเด็นตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้องเพื่อทำความเข้าใจว่า บางเรื่องเนี่ยคุณจตุพรเขาเป็นคนที่สุภาพบุรุษเกินไปที่ต้องพูด แต่ผมเองผมคงไม่หนักแน่นพอเท่ากับคุณจตุพรเพราะผมอยู่ในร่วมเหตุการณ์กับคุณจตุพรมาค่อนข้างจะมากในระยะหลังๆแล้วก็ได้ซึมซับในความที่น้องเขาคิดอะไร แล้วก็ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นขนาดไหนน่าชื่นแต่อกมันตรมแล้วก็กลัดหนองภายใน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าหลายคนก็บอกพวกเราคงอยากจะมาทวงถามเรื่องตำแหน่งแห่งหนไม่ใช่ฮะ ต้องเรียนย้ำว่าไม่ใช่ที่จะมาขอต่อรองเรื่องตำแหน่งแห่งหนไม่ใช่เลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกในหลักของรัฐศาสตร์ที่หลายคนก็ได้พึงรับทราบ รัฐศาสตร์เนี่ยเรื่องการเมืองการปกครองนี่การได้มาซึ่งอำนาจรัฐอาจจะมาจากพรรคการเมือง ที่ส่งเข้าแข่งขันในสนามเลือกตั้งตามกติกาหรือการยึดอำนาจรัฐประหารก็สุดแท้แต่หรือการได้มาซึ่งหมู่มวลมิตรไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์เมื่อ 6 ตุลาหรือ 14 ตุลา ที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งเดือนพฤษภาธมิฬหรือสุดท้ายก็คือ ปี 52 53 คาบเกี่ยวเมื่อเมษาและก็พฤษภา ไอ้ตรงนั้นก็จะจำเป็นจะต้องบอกพี่น้องประชาชนด้วยว่าเมื่อประชาชนเรียกร้องหรือการต่อสู้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐะเนี่ยแน่นอน ทุกคนก็จะต้อง เข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดชะตากรรมหรือกำหนดนโยบายโครงสร้างประเทศในการบริหารประเทศพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
องค์กรประชาชนก็ประหนึ่งเดียวกันแต่ที่เราพูดตรงนี้ ไม่อยากให้มันเกิดช่องว่างเหมือนประหนึ่งเมื่อปี 2519 หรือปี 16 จนกระทั่งมีนายกพระราชทานสมัยอาจารย์ธัญญาธรรมศักดิ์หรือใครก็สุดแท้แต่ลงมาแล้วก็กระบวนการมันก็เปะปะ วันนี้ที่อยากจะบอกพี่น้องด้วยความเคารพว่าผมเนี่ยพูดไม่ใช่มาพูดว่าพวกเราอยากเป็นรัฐมนตรีเปล่าเลยแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณจตุพรนั่งเป็นเสนาบดี เขาก็มีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากในการเกื้อกูลช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะที่ผ่านมาคุณจตุพรเรียนตรงๆว่าเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว
คือเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องคนเสื้อแดง
อย่างน้อยๆที่สุดเป็นอย่างนั้นเพราะวันนี้คุณณัฐวุฒินั่งอยู่คนเดียวหัวเดียวโดดเด่น อย่างน้อยๆที่สุดนะผมเชื่อว่าถ้าคุณจตุพรนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย ก็ได้เป็นเพื่อนคู่คิดคู่หูคู่หากันว่าเราควรที่จะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้พี่น้องเราก็ควรที่จะ หลุดพ้นจาก คุกจากตารางได้รับคืนสู่อิสรภาพสู่อ้อมกอดของครอบครัว สู่อ้อมกอดของ ลูกเมีย ก็คงจะได้เห็นไปแล้วแต่วันนี้เปล่าเลย ผมก็เลยคิดถึงคำพูดหนึ่งในฐานะที่ผมเป็นคนที่อยู่บ้านเดียวกับอดีตนายกชวนหลีกภัย นายกชวนหลีกภัยท่านเคยพูดบนเวทีปราศัยเมื่อปี 2512 ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะฮะก็ได้ฟังนายกชวนบอกว่าผมจบรัฐศาสตร์จบนิติศาสตร์มาเนี่ย ถ้าไปสอบเป็นผู้พิพากษาว่าเรียนจบนิติบัณฑิตมาเนี่ยก็กระทำได้ แต่การเป็นผู้พิพากษาก็ให้ความยุติธรรมได้แค่คู่กรณีคู่ความระหว่างผู้ต้องหาจำเลยกับโจทก์เท่านั้น แต่ว่าถ้ามาเป็นนักการเมืองมาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยสามารถออกกฎหมายได้สักฉบับเนี่ยก็สามารถช่วยประชาชนได้ทั้งประเทศ นี่คือคำพูดของนายกชวน ก็ประหนึ่งเดียวกันผมก็จะยกต่อยอดเติมเต็มว่าถ้าวันนี้ คุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะการเป็นมวลชนเสื้อแดงแน่นอนก็คือการที่จะไปช่วยเหลือประชาชนในเรื่องเอื้อประโยชน์ในเรื่องอำนาจรัฐเนี่ยก็คงไม่มี แต่ถ้าคุณจตุพรคนเดียวเข้าไปนั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เป็นอยู่ในแวดวงศูนย์กลางอำนาจประเทศคุณจตุพรคนเดียวสามารถช่วยประชาชนได้ทั้งประเทศกันหนึ่งเดียวกัน โดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดงและก็ทุกสีเสื้อ ที่คาราคาซังในเรื่องคดีความกันอยู่นะฮะและก็คุณจตุพรก็เป็น สุภาพบุรุษและมหาบุรุษคนหนึ่งที่พี่ผมคิดว่าอยู่ ในจิตใจในห้วงลึกของวิญญาณการต่อสู้ของนักต่อสู้ประชาธิปไตยทั้งมวล และผมก็ยังเชื่อต่อไปว่าในสิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี้ย มันอาจจะเจ็บปวดก็เหมือนหนังสือพิมพ์เขาพูดเมื่อเช้าหน้าสามไทยรัฐก็บอกไว้และผมก็พูดต่อเองว่าคุณจตุพรเนี่ย กลืนเลือดอย่างมีเกียรติศักดิ์ ผมก็บอกไปเลยว่าคุณจตุพรกลืนเลือดอย่างมีเกียรติศักดิ์ ดีกว่าผมจะใช้คำพูดนี้นะที่จริงดีกว่าคนที่กลืนน้ำลายตัวเอง ก็เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปแล้วเมื่อเช้าข่าวใหญ่โตแล้วก็เมื่อวานก็เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ผมก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็ไม่ได้มาบอกว่าเราจะต้อง โกรธเคืองกัน เราก็ขอเพียงว่านับจากนี้ไปรัฐบาลต้องแสดงความจริงใจ จริงใจต่อพี่น้องทุกสีเสื้อที่กำลังจะติดคุกและติดคุกอยู่ขอให้ปลดปล่อยโซ่ตรวนให้เขาซะโดยการออกพระราชกำหนด นะนิรโทษกรรมเพราะเวลานี้ผ่านมา2 ปีแล้วนะครับขอเถอะนะครับ ไอ้เรื่องพรบของวรชัยเหมะก็ว่ากันไปตามกระบวนความนะครับแต่ตรงนี้มันเร็วกว่าเมื่อพรกนิรโทษกรรมออกมาได้เสร็จปุ๊บก็นำเสนอต่อสภาก็เห็นชอบเข้าประหนึ่งเดียวกันเป็นพรบประหนึ่งกับของคุณวรชัยเหมะแต่มันจะเร็วกว่าไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาก
ค่ะ
รวมทั้งในเรื่องของการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ทุพพลภาพบาดเจ็บนะฮะ ที่ครอบครัวเขายังไม่ได้รับการเยียวยาไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้71คนมารับเงินคนละ300,000
ได้รับผลกระทบค่ะ
500,000 ล้านว่าไป แต่ขอว่าขอให้ทำให้เขาโดยไวเถอะ วันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีแล้วก็สุดแท้แต่ว่าไปแต่ว่าผมก็อยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพว่าขอรัฐบาลมีความจริงใจ เหมือนที่พรรคการเมือง อย่างพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน เดินก้าวไปคนละขา ผูกขาเดียวร่วมกันคงเดินไม่ได้มันจะหกล้มตรงนี้ก็ขอวิงวอนร้องขอว่า นะฮะให้ทำโดยไวเถอะและหลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขอบอกพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพ เราก็เป็นนักต่อสู้บอกไว้เลยแนวรบด้านนี้ นะฮะอย่าประเมินกำลังผมกับตู่เนี่ยต่ำ ก็เรียนด้วยความเคารพว่าหลังจากคุณออก พี่น้องเราหมดสิ้นอะไรไปทุกอย่างแล้วได้รับคืนสู่สภาพแล้วแล้วก็เยียวยาเขาจบแล้วเนี่ยทุกอย่างไม่มีอะไรติดค้างต่อกันระหว่างเพื่อนกับเพื่อน
พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อกับความในใจของพี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนจากประเด็นที่ค้างไว้เมื่อสักครู่ค่ะ
ครับน้องหญิงเดี๋ยวช่วยบอกหนังสือหน่อยนะฮะ
หนังสือหยกแท้ดูอย่างไรนะคะที่เขียนโดยคุณอเนก หุตัง
ภูตังคาบดี
ค บดีนะคะที่จะนำมาให้กับแฟนรายการปิดฉากเผด็จการค่ะ
ภูตังคาบดี อภินันทนาการ 25 เล่ม
25 เล่มด้วยกัน
SMS มานะฮะ
ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นด้านล่างแล้วนะคะ
แต่ถ้าใครจะร่วมรบกับผมแล้วก็จตุพรบอกมานะฮะ
ค่ะ
ครับ ครับผม
ส่งมา 25 เล่มเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ถึงบ้านของคุณเลยนะคะค่ะต่อค่ะพี่หมู
ครับ คือน้องหญิงฮะ <coughs> ด้วยความเคารพจริงๆวันนี้ผมจะใช้บรรยากาศที่ค่อนข้างจะซอฟต์แต่ พร้อมพรั่งไปด้วยให้พี่น้องได้รู้สึกว่า ผมเนี่ยเหมือนกับเพลงที่เราเปิดไปเมื่อกี้ของสอนเพชรนะฮะว่า ผมไม่อยากจะเห็น น้องผมคนหนึ่งที่ชื่อว่าจตุพรพรหมพันธ์เป็นเพื่อนร่วมรบกันเนี่ย ถูกหมิ่นน้ำใจมากกว่าตรงนี้ ท่านที่เคารพครับต้องเข้าใจผมซะก่อนว่าคือผมเองเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะมากดดันอะไรใครล่ะ แต่ผมมาเติมเต็มให้กับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่ไม่มีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งข้อมูล ผมเองก็ต้องเคยนำกราบเรียนอยู่เสมอ กับผู้ใหญ่ และก็ผมเองผมก็เรียนด้วยความเคารพน้องหญิงฮะว่าผมเองผมก็มีหน้าคือมีแหละไม่ใช่หน้าคือมีไม่แต่ไม่ถึงกับเป็นเสื้อเกราะแต่อย่างน้อยมีผู้ใหญ่มากๆให้ความเมตตาผมอยู่ ผมถึงกล้าหาญหรืออาจจะทรนงหรืออาจจะประเมินหรือสำคัญตัวเองผิดก็ได้ แต่ว่าผมยืนยันว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยผมไม่ได้เป็นทำเพื่อความโด่งดังหรือสุดแท้แต่ว่าไป อย่าไปคิดอย่างนั้นแต่ถ้าเรามีโอกาสได้เติมเต็มนำในสิ่งที่บางคนบางฐานะเขาพูดไม่ได้แต่ผมพูดแล้วผมคิดว่าผมปลอดภัยมากกว่าคุณจตุพรพูดณัฐวุฒิพูด